สวัสดีครับกลับมากับอีกหนึ่งคลิปนะ คลิปที่แล้วเรามาดู DAHON BOARDWALK D8 สีใหม่เนาะวันนี้เรามาดู DAHON BOARDWALK D10 กันบ้าง สีใหม่โคตรสวยเลยไป ผมจะเจอคำถามนี้บ่อยมากๆเลย ว่า ไอ้ D8 กับ D10 เนี่ยมันต่างกันยังไง มันต่างกันแค่เกียร์เหรอ ถ้าเกิดต่างกันแค่เกียร์ แล้วมันเพิ่มมาอีก 3,000 ประมาณสัก 3,000 กว่าบาทเนี่ยมันคุ้มไหม ผมจะไปไล่ให้ดูว่าสิ่งที่มันต่างมันไม่ได้ต่างแค่เกียร์นะจ๊ะมันต่างกันหลายจุดอยู่พอสมควรไปครับ มาที่ล้อกันก่อนล้อจริงๆแล้วพูดตรงๆเลยมันคือล้อตัวเดียวกันกับ D8 เป็นแบริ่งนะครับหน้าหลังมีแกนปลดเร็วมาเรียบร้อยแล้วตัวนี้ไม่แตกต่างกับ D8 เลยนะตัวเดียวกัน สิ่งที่มันแตกต่างคือยางตัวนี้เนี่ยจะใช้ ยาง 20 คูณ 1.35 จะเป็นยางหน้าแคบเข้ามาหน่อย เดี๋ยวไปดูหน้ายางดีกว่านี่จะเป็นหน้ายางที่มันแคบขึ้นมาหน่อยนะครับผมมันจะทำให้การ ปั่นเนี่ย เขาเรียกทำความเร็วได้ดีขึ้นพอสมควรเลยล่ะสำหรับหน้ายางที่มันแคบลงปั่นได้ดีขึ้นแน่นอนสนุกขึ้นแน่นอนนะครับ ก้ามเบรกกันบ้างก้ามเบรกตัวนี้เนี่ยสังเกตดู ผมไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะจะเทียบกันได้ยังไงให้เห็นนะก้ามเบรกตัวนี้เนี่ยมันสั้นกว่าก้ามเบรกของD8 แน่นอนพลังการเบรกของก้ามเบรกที่มันสั้นกว่าเนี่ยมันเบรกได้กระชับกว่าเบรกได้ดีกว่า มันกว่าว่าง่ายตัวนี้ก็ไม่เหมือนกับตัว D8 ตัวนี้มาเป็นก้ามเบรกสั้น พลังการเบรกดีกว่าแน่นอนสำหรับตัวนี้เฟรมนะครับผมเฟรมเป็น chromoly เหมือนกัน เฟรม chromoly ตัวเดียวกันเป๊ะๆแต่ ตะเกียบ มันคือคนละตัวนะ ตะเกียบตัวเนี้ยเป็นอลูมิเนียม <laughs> ใช้ตะเกียบอลูมิเนียมมาทำคือถ้าเกิดว่า Boardwalk D8 เนี่ยตะเกียบเนี่ยจะเป็นตะเกียบเหล็ก ไม่ใช่ chromoly นะเป็นตะเกียบเหล็ก แต่ตัวนี้เป็นตะเกียบอลูมิเนียมมาแน่นอนอลูมิเนียมดียังไงเบากว่าเดิม เบากว่าเดิมแน่นอนชัดเจน อย่างที่สองคือ ไอตัวตะเกียบตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่มความ stiff ให้ หมายความว่าเวลาที่เราปั่น ทำความเร็วเวลาที่เรากดเข้าไปมันจะทำความเร็วได้ดีกว่า ตะเกียบเหล็กอะแน่นอนอะกดมาแรงตอบสนองแรงอะไรพวกเนี้ยมันทำได้ดีกว่านะครับผมสำหรับตะเกียบอลูมิเนียมตัวนี้โอ้โห คือบอกแล้วมันไม่เหมือนกันมันต้องมีอะไรอัปเกรดมา ขาจานเนี่ยเป็นกะโหลกเหลี่ยมแต่เป็นแบริ่งนะ กะโหลกเหลี่ยมแบริ่ง เป็นรูปเป็นลายไม้เห็นสังเกตเห็นไหมมันเป็นลายไม้แต่ลายไม้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่พลาสติกหรือมันไม่ใช่ไม้มันเป็นอลูมิเนียมแต่ทำลายไม้ ได้อารมณ์วินเทจแบบเต็มๆอ่ะและขาจานตัวเนี้ยสังเกตดูอยากให้ดูตรงนี้ว่ามันเซาะร่องมา นี่เห็นไหม มันเซาะร่องมาพอมันเซาะร่องมาข้อดีของมันคือยังไง มันน้ำหนักเบามันจะน้ำหนักเบากว่า ตัวขาจานที่มันติดรถมาแบบตัวเดิมๆของ DAHON นะครับผมตัวนี้มันจะเบากว่านะครับอ่ะขยับต่อไปที่ชุดขับตัวนี้เนี่ยเป็นชุดขับของ Dahon 10 speed ตัวนี้ใช้ของ Dahon นะ10 speed คือว่าง่ายๆเลยอ่ะมันอัปเกรดมาแบบทุกส่วนเลยดีกว่าเกือบจะทุกส่วนแล้วกันต้องบอกอย่างนี้ก่อน และสีที่มันมานะครับผมณวันนี้เนี่ย ตัวนี้จะเป็นออกสีแบบแนวสนิมสนิมน้ำตาลน้ำตาลแต่เป็นน้ำตาลแบบเหลือบๆบางมุมออกม่วงบางมุมออกเขียว เนี่ยถ้าเกิดเราขยับไปนะเนี่ยเห็นไหม มันจะมีแบบ คือในกล้องเนี่ยสีเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่ามันออกมาเป็นแนวสีด้านนะครับผมแต่ ถ้าเกิดสีเขียวเนี่ยเห็นชัดเลยเดี๋ยวผมขยับกล้องไปให้ดู เห็นไหมนี่คือสีเขียว เถียงผมไหมว่านี่คือสีเขียว ดูยังไงก็ม่วงใช่ไหมอ่ะมาดูอีกมุม เขียวยัง <laughs> เขียวแล้วมาดูมุมนี้ ม่วงมาดูมุมนี้ เขียว <laughs> สีเขียวนี่เห็นชัดมากๆบางมุมออกม่วงบางมุมออกเขียวเป็นเขียวเหลือบอะเหลือบม่วงเหลือบเขียว แล้วแต่มุมที่มองแล้วสีโคตรเท่สำหรับตัวนี้เท่จริงๆ โอ้โหทำออกมาได้แบบ สุดอ่ะจะบอกว่าจ้าบมันก็จะดูแบบแก่ไปหน่อยเนาะแต่ตัวนี้สีตัวนี้ทำออกมาได้สุดจริงๆนะ มาดูที่คอนะครับคอตัวนี้ก็เป็นคอรุ่นใหม่ของ Dahon เป็นคอ2ชั้นนะ สังเกตดูไม่มีรอยเชื่อมเลยแล้วก็มี plate ตัวนี้มาให้นี่ เป็น plate Dahon plate Dahon เนี่ยอารมณ์เหมือนกับเพจ Dahon รุ่นเก่าอ่ะแต่เท่อะแปะมาที่คอให้ผมว่าเท่พอสมควรเลยนะตัวนี้มือเบรกใช้ของ Avid นะ Avid มีแบรนด์ใช้ของสเปคดีขึ้นสำหรับตัว D10 นะครับผมแล้วก็ชุดขับ10 speed แน่นอนของ Dahon นะ แฮนด์อลูมิเนียม แต่ที่ผมว่ามันเจ๋งก็คือปลอกแฮนด์นี่ ปลอกแฮนด์ตัวนี้เนี่ยมันมีที่พักมือไปในตัว แล้วมันจับได้สบายมันนิ่มอยู่นะครับผมสำหรับปลอกแฮนด์แบบนี้ คือว่าง่ายอ่ะซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนใช้ได้เลยตัวนี้ สิ่งที่ชอบที่สุดสำหรับตัว DAHON Boardwalk D10 สำหรับผมนะ คือเบาะตัวนี้เนี่ยเป็นเบาะที่นิ่ม นี่นิ่มมันจะแตกต่างกับ D8 D8 เนี่ยคนบ่นกันเยอะว่าเบาะมันแข็ง แต่ตัวนี้เป็นเบาะที่นิ่มนิ่มเลยนั่งสบายเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนเบาะใหม่นะครับผมสำหรับตัวนี้ผมว่า work ตัวเนี้ย work เลยมาเดี๋ยวเราจะพับให้ดูว่าพับมันแล้วจะเหลือประมาณไหน เอาไอ้เขียวเนี่ยแหละ <laughs> เขียวเนี่ยแหละปึ๊บ อย่างที่ผมบอกว่ามันอัปเกรดมาหลายอย่างจริงๆเวลามันอัปเกรดแล้วเนี่ยผมว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างดีด้วย เดี๋ยวก่อนไอ้นี่บังโอเคปึ๊บ แหมตัวคอก็ดูเนียน ชอบส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดว่า ซื้อผมแนะนำอย่างนี้นะจะเลือกอะไรระหว่าง D8 กับ D10 ผมแนะนำอย่างนี้ว่า ดูสีที่ชอบก่อนก็ได้ คือสเปคอะต้องบอกว่า D10 เนี่ยนั้นมาดีกว่าอยู่แล้วหลายจุดด้วยไม่ใช่แค่ ในเรื่องของตัว อะไรนะไม่ใช่เรื่องของแค่เกียร์นะครับมันดีกว่าหลายจุดอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเลือกสักคันเนี่ยจะเลือกอะไรดีระหว่าง D8 กับ D10 ผมว่านะเลือกตามสีก่อนเลย สีไหนที่มันโดน เพราะจริงๆอ่ะทรงมันเหมือนกันสเปค D10 ดีกว่าหลายจุดD10 ดีกว่าหลายจุดแต่ถ้าเกิดสีมันโดนใจเพราะหน้าตาเหมือนกันนี่หน้าตาคล้ายกันมากแต่ถ้าเกิดว่าสีไหนโดนใจเราเอาจัดสีนั้นครับอันนี้เป็นการเลือกที่ง่ายที่สุด ตัวนี้ DAHON D10 DAHON Boardwalk D10 19,900 บาท 19,900 บาทถามว่าเพิ่มขึ้นมาจาก D8 เท่าไหร่อ่ะ 3,000 กว่าบาทคุ้มไหมส่วนตัวคุ้มมากๆคุ้มมากๆอย่างที่บอกมันไม่ได้อัปเกรดแค่เกียร์ ตะเกียบก็เป็นอลูมิเนียม ขาจานก็อัปเกรดมาก้ามเบรกก็ดีขึ้นเบาะก็นิ่มปลอกแฮนด์ก็มีที่พักมือหลายๆจุดที่มันใส่มาให้ผมว่าคุ้มนะครับสำหรับตัว D10 ถ้าเกิดชอบสีชอบหน้าตาจัดได้เลยตัวนี้ 19,900 บาทสนใจทักมานะ 0897600299 ติดต่อใน LINE ID ก็ได้นะครับ @bikegardenbkk หรือติดต่อ message ใน Facebook ก็ได้ได้ทั้ง3ช่องทางนะแล้วแต่ว่าสะดวกช่องทางไหนร้านอยู่บางกรวยนะครับผมอยู่บางกรวย ในหมู่บ้านสมพนุรังสีกด Google Map มา search ว่า Bike Garden เจอนะครับเจอหาง่ายๆไม่ยาก <laughs> สำหรับวันนี้ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า Dahon ของเข้าเพียบบอกตรงๆ ไปดูคลิปหน้าดีกว่าไป สวัสดีครับ